PKRU จัดงาน U ทู T PKRU SHARE SHOW SHOP ผลิตภัณฑ์ชุมชนอันดามัน ระหว่างวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต จัดงาน U ทู T PKRU SHARE SHOW SHOP ผลิตภัณฑ์ชุมชนอันดามัน ภายใต้โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ BCG U ทู T for BCG โดยมีนายณรงค์ วุ่นซิ้ว ผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต เป็นประธานเปิด ร่วมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์หิรัญ ประสานการ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ดวงรัตน์ โกยกิจเจริญ รองอธิการบดีฝ่ายแผนงานและวิจัย ตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการจากจังหวัดภูเก็ต พังงา และกระบี่ นักศึกษาและประชาชน เข้าร่วมอย่างคับคั่ง ที่ลานกิจกรรมอาคารเฉลิมพระเกียรติ มหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ดวงรัตน์ โกยกิจเจริญ รองอธิการบดี PKRU กล่าวถึงที่มาของการจัดงานว่า งาน U ทู T PKRU SHARE SHOW SHOP ผลิตภัณฑ์ชุมชนอันดามัน ภายใต้โครงการขับเคลื่อนเศรษฐกิจและสังคมฐานรากหลังโควิดด้วยเศรษฐกิจ BCG ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ จัดโดยคณะทำงานในโครงการของมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจ ลงพื้นที่ตำบลในสี่จังหวัดอันดามัน ประกอบด้วย จังหวัดภูเก็ต จำนวน สิบสอง ตำบล พังงา สามสิบหก ตำบล กระบี่ สิบเจ็ด ตำบล และตรัง สิบห้า ตำบล รวมทั้งสิ้น แปดสิบ ตำบล โดย PKRU ได้ลงไปพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ หรือต่อยอดผลิตภัณฑ์เดิมตำบลละ สอง ผลิตภัณฑ์ และเพิ่มยอดขายให้กับผลิตภัณฑ์ชุมชนในพื้นที่แต่ละตำบล ทั้งแบบออนไลน์และออฟไลน์ โดยมีการจ้างงานบัณฑิตจบใหม่ และประชาชนในพื้นที่ ตำบลละ สิบ อัตรา ด้วยงบประมาณจากกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม เป็นกำลังคนในการทำงานในพื้นที่ ร่วมกับทีมงานของมหาวิทยาลัย โดยมีระยะเวลาในการดำเนินโครงการ สาม เดือน ตั้งแต่กรกฎาคมถึงกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า วัตถุประสงค์อีกข้อหนึ่งของงานนี้ คือเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ แบ่งปันเรื่องราว ทำงานและสร้างแรงบันดาลใจให้กับคณะทำงานและนักศึกษาที่ได้เข้าร่วมงาน รวมถึงภาพในอนาคต การต่อยอดผลิตภัณฑ์ตามพันธกิจของมหาวิทยาลัย ในการเป็นสถาบันการอุดมศึกษา เพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ส่งเสริม สนับสนุนให้เกิดแรงขับเคลื่อนในพื้นที่เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจ สังคม เทคโนโลยีและคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยมุ่งหวังว่าชุมชนท้องถิ่นในแต่ละพื้นที่จะมีขีดความสามารถ มีความเข้มแข็งและสามารถพึ่งพาตนเองได้ต่อไป
ร้อยร้อยหกสิบเก้าบาท
ที่ตำรวจแก้วในรถเราตำรวจร้องเราเรา